สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะป้านาถมาขอทำความเข้าใจกับ ท่านผู้ชมหลายท่านนะคะ ไม่ใช่บางท่านนะคะ หลายท่านนะคะ เกี่ยวกับการที่ท่านเข้าใจผิดเรื่องเหรียญเรื่องร้านป้านาถนะคะ เหรียญนะท่านอาจจะเข้าใจยังไงป้านาถไม่เกี่ยวแต่ตรงร้านป้านาถนะคะ คือร้านป้านาถนะคะป้านาถชี้แจงชัดเจนเลยนะคะว่าป้านาถเป็นร้านขายเหรียญและเป็นนักสะสมเหรียญป้านาถจะประมาณว่าซื้อมาขายไปนะคะ จะซื้อเฉพาะเหรียญที่ขายได้ค่ะ เหรียญที่ขายไม่ได้ไม่ซื้อนะคะ และเหรียญที่ท่านขายใครก็ไม่ได้ป้านาถก็ไม่รับซื้อหรอกนะคะป้านาถจะซื้อเฉพาะเหรียญที่ป้านาถต้องการเท่านั้นค่ะ เพราะมีเยอะมากเลยหลายท่านเลยที่ ส่งข้อความมาต่อว่าป้านาถรับซื้อไม่จริง ค่ะ ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าถ้าป้านาถบอกว่ารับนะคะ เหรียญไหนที่ป้านาถประกาศรับซื้อ อันนั้นคือป้านาถรับจริงค่ะ และบางเหรียญที่ป้านาถให้ข้อมูล เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆอันนั้นคือป้านาถไม่ได้รับซื้อนะคะ เป็นเหรียญที่ให้ข้อมูลสำหรับนักสะสมค่ะ คือป้านาถนะคะมี FC นะคะ กลุ่มหนึ่งที่เป็นนักสะสมค่ะ และ บางท่านนะคะ บางข้อมูลบางเหรียญท่านก็ ไม่ชัดเจน ท่านก็ถามป้านาถมานะคะป้านาถก็ทำคลิปเลยนะคะ แจ้งไปว่าเหรียญนี้ผลิต เท่าไหร่ ข้อมูลของเหรียญเป็นมาอย่างไรค่ะ บางคลิปป้านาถก็จะทำแบบนี้นะคะ แต่เหรียญนะเหรียญหาง่าย เหรียญนี้ที่มีจำหน่ายเยอะๆผลิตเยอะๆนะคะอพอท่านเห็นปุ๊บท่านก็จะเข้าใจว่าป้านาถ รับซื้อท่านก็ทักมาป้านาถบอกไม่ได้รับ แล้วท่านก็ถามว่าไม่รับแล้วจะมาลงเพื่ออะไร นะคะ ต้องเข้าใจว่าในข้อมูลคลิปที่ป้านาถทำไปอ่ะ ป้านาถไม่เคยพูดเลยว่ารับ นะคะ ถ้าป้านาถไม่รับนะคะป้านาถจะรับเฉพาะ เหรียญที่ป้านาถบอกว่ารับนะคะ ชัดเจนมากนะคะป้านาถชัดเจนที่สุดแล้วนะคะเนี่ยค่ะเหรียญที่ป้านาถรับซื้อนะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะอย่างที่เห็นเลยนะคะ เริ่มต้นจาก1บาทนะคะ เหรียญ1บาทหมุนเวียนวันนี้เรามาพูดกันหมุนเวียนนะคะ หมุนเฉพาะหมุนเวียนอย่างเดียวเลยไม่เกี่ยวกับ ที่ระลึก เหรียญวาระต่างๆนะคะ อันนั้นตัดออกไปก่อนนะคะ ลืมไปเลย วันนี้เรามาหมุนเวียนอย่างเดียวเลยหมุนเวียนนี่คือสตังหมุนเวียนสตังทอนนะคะ ที่ใช้ในระบบในชีวิตประจำวันในระบบเศรษฐกิจเนี่ยค่ะเป็นคือเขาเรียกหมุนเวียนนะคะ ตังที่หมุนเวียน หมุนเวียนใช้จ่ายทุกวันนะคะ ค่ะก็ตรงตัวอยู่แล้วเนาะหมุนเวียนค่ะเหรียญหมุนเวียนนะคะป้านาถรับซื้อนะคะเริ่มจากเหรียญ2บาทนะคะเนี่ยค่ะเหรียญ2บาทป้านาถ รับซื้อ เคยรับซื้ออ่ะ1บาทก่อนนะข้ามไปค่ะขออภัยค่ะ เริ่มต้นจากปี 2529นะคะเหรียญ1บาทนะคะป้านาถรับซื้ออันนี้ซื้อจริงนะคะประกาศชัดเจนเลยถ้าป้านาถทำคลิปเกี่ยวกับรับซื้อนะคะป้านาถก็จะบอกเลยว่ารับซื้อเหรียญ2บาทปี2529นะคะรับซื้อเหรียญละ200บาทนะคะ เหรียญ1บาททุกพศไม่รับซื้อเลยนะคะรับเฉพาะ2529เท่านั้นค่ะท่านถามมาพศโน้นรับไหมพศนี้รับไหมไม่รับนะคะบอกตรงนี้เลยไม่ต้องถามมานะคะไม่รับค่ะรับ29ปีเดียวนะคะ2529พศเดียวมาต่อ ชัดเจนนะคะถ้าไม่บอกว่ารับนะคะคือไม่ได้รับนะคะที่ทำคลิปไปเพื่อ ประกอบกับการเก็บสะสมนะคะเป็นข้อมูลค่ะ ต่อมานะคะเหรียญ5บาทที่ป้านาถรับซื้อนะคะเนี่ยค่ะพศนะคะตังทอนผ่านใช้ค่ะอันนี้มาจากระบบหมุนเวียนนะคะระบบสตังทอนค่ะพศที่ป้านาถรับนะคะเหรียญ5บาทค่ะ5บาทพศ2546ค่ะเนี่ยค่ะเหรียญปกติเลยสตังทอนธรรมดาเนี่ยค่ะนะคะแต่ดูแต่พศเท่านั้นนะคะ2546ป้านาถรับซื้อเหรียญละ400บาทนะคะทุกคนนะคะ2บาท1บาทรับซื้อ200 5บาทรับซื้อ400นะคะ และต่อมา10บาท10บาทเห็นไหมคะเนี่ยพศเนี่ยเอามาให้ดูชัดๆหยิบขึ้นมาให้ดูชัดๆดูเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็น เนี่ยค่ะ10บาทพศ2531นะคะ2531ป้านาถรับซื้อนะคะดูพศนะคะ10บาท2531ป้านาถรับซื้อเหรียญละ500บาทค่ะทุกคนนะคะเนี่ยค่ะ2531ค่ะรับซื้อเหรียญละ500บาท อันนี้คือเหรียญผ่านใช้นะคะ10บาทจะรับอีกพศหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะ2541เหรียญนี้รับ100บาทเลยนะคะเนี่ยค่ะพศ2541ค่ะเนี่ยค่ะตามรูปนี้เลยนะคะรับซื้อเหรียญละ100บาทค่ะทุกคน ต่อมา1บาท5บาท10บาท10บาทมีอีกพศหนึ่ง อ๋ออยู่นี่พศนี้ก็ยังรับอยู่นะคะ10บาท2534เนี่ยค่ะ ออกจากถุงก็ได้เนาะจะได้เห็นชัดๆ 10 บาท 2534ค่ะป้านาถรับซื้อเหรียญละ30 บาทค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ10 บาท 2534นะคะเหรียญละ30 บาทค่ะทุกคน เข้าใจตรงกันนะคะ ป้านาถรับเพียงเท่านี้นะคะถ้าไม่ใช่ตามที่บอกนี่คือไม่รับนะคะไม่ต้องถามนะคะ ไม่ต้องถามว่า ไม่รับแล้วจะมาลงทำไมคือที่ลงไปนะคะเพราะว่า มี FC ส่งมา ขายนะคะแล้วก็ป้านาถก็จะบอก เปิดกล่องนะคะแกะกล่องแล้วก็จะทำคลิปจะบอกเลยว่าอันนี้บางทีป้านาถรับซื้อมาป้านาถขอซื้อเข้ามานะคะแต่ไม่ประกาศรับถ้าประกาศรับทั่วไปนี่ รับไม่ไหวแล้วค่ะ เพราะซื้อนี่เราระบุได้ว่าเราต้องการกี่เหรียญใช่ไหมคะเราต้องการเหรียญมาขาดแค่2เหรียญ3เหรียญอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะขอซื้อจากพรรคพวกมา 2-3 เหรียญ ก็ครบก็เต็มแล้วนะคะถ้าประกาศรับนี่ไม่ไหวแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเหรียญที่ประกาศรับจริงๆเลยนะคะคือจะเป็นเหรียญหายากเหรียญผลิตน้อย หาได้ไม่ได้หาได้ทั่วไปนะคะป้านาถรับมาแบบนี้นะคะเดี๋ยวป้านาถก็มาแบ่งเพื่อนๆเพื่อนๆนักสะสมของป้านาถนะคะในกลุ่มนะคะป้านาถซื้อมาแล้วก็มาแบ่งปันกันค่ะเนี่ยค่ะนะคะชัดเจนนะคะ1 บาทปี2529นะคะ1 บาทปี2529 200 บาท5 บาทปี2546รับซื้อ400 บาท10 บาทปี2531รับซื้อ500 บาท10 บาทปี2541รับซื้อ100 บาท10 บาทปี2534รับซื้อ30 บาทค่ะ และเหรียญครุฑทุกครุฑนะคะเพราะครุฑเป็นเหรียญหมุนเวียนก็เหรียญหมุนเวียนค่ะครุฑนะคะครุฑบาท17ครุฑ5 บาทตรง5 บาท เฉียง ครุฑ5 บาท9เหลี่ยมครุฑ10 บาท2สีค่ะชุดครุฑรับทุกเหรียญนะคะส่วนเหรียญอื่นๆนะคะที่ไม่ได้กล่าวมาคือไม่รับนะคะไม่รับค่ะ ชัดเจนนะคะเข้าใจตรงกันนะคะอย่าเข้าใจผิดนะคะอย่าคาดหวังนะคะจะได้ไม่ต้องผิดหวังนะคะเพราะว่า เวลาป้านาทำคลิปความรู้นะคะบางเหรียญนะคะให้ความรู้ ทำคลิปไปนะคะท่านก็จะบอกท่านจะคอมเมนต์มาเลยหลายท่านเลยคอมเมนต์มาบอกว่ามีเยอะซื้อจริงไหม ป้านาไม่ได้บอกว่าซื้อเนาะ เป็นคลิปให้ความรู้ค่ะป้านาถก็จะพูดชัดเจน ถ้าคลิปไหนที่ป้านาถประกาศรับซื้อคือรับซื้อนะคะ ต้องการรับซื้อเหรียญนี้ป้านาถจะพูดอย่างนี้เลยค่ะ ในราคาเท่านี้เท่านี้นะคะ ชัดเจนนะคะทุกคนค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ